ต่อไปนี้คือการสัมภาษณ์ที่กวนตีนที่สุด เอาจริงๆนะ ไม่เฮี้ยจริง สัมภาษณ์ไม่ได้ นี่คือการสัมภาษณ์คุณนายจูสั้นทีวีนะครับ ทำไมคุณ เฮ้ย กูอัดแล้ว <laughs> ทำไม
ใครอ้วกใส่ไม้วะ
ถือว่าเป็นการตลกอย่างหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมจะถามคุณจูสั้นเกมเมอร์นะฮะ
ครับครับครับ
<laughs> ทำไมคุณถึงต้อง cast เกมนะครับ
ผมชอบเล่นเกมมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
แล้วมีเหตุผลในการเล่นเกมครับ
อืมเล่นเพื่อความสนุกครับ
อ๋อ ถือว่าเป็นการคลายเครียดอย่างหนึ่งนะฮะ
ครับ
แล้วข้อที่สองนะฮะ แล้วคิดว่าสิ่งที่คุณทำนี่มันดีหรือเปล่า เป็นที่ยอมรับหรือเปล่าครับ
ดีครับ
แล้วคิดว่ามีใครสนับสนุนมันบ้างไหมฮะ
อืม
สนับสนุนนะ มันมีใครสนับสนุนบ้าง
มีเพื่อนนะครับ
อ๋อ พวกเพื่อนๆนะฮะ
ครับผม
ที่ ช่วยกด sub จูฟันเกมเมอร์นะฮะ
ครับครับบางคนแม่งก็ dislike นะครับ
<laughs>
<laughs> โคตรตรงเลยพี่
ข้อที่3นะฮะ คิดว่ายอดวิวของคุณ ยอด sub ของคุณนะ มันดีอยู่แล้วหรือเปล่า หรือคุณจะต้องพัฒนามันอีก
ผมว่าผมต้องพัฒนาฝีมือการแชทของผมให้ ไปยิ่งขึ้นนะครับขึ้นเรื่อยๆ
โอ้ขึ้นเลย
เป็นเหมือนเลเวลนะครับ
โอ้ขึ้นเลย โอ้ไม่ใช่ละ โอเคครับ
ผมนี่ยืนขึ้นเลยนะเนี่ย
<laughs> ข้อที่4นะฮะ คิดว่าคุณ
ครับ
เอ้ย คิดว่าในอนาคตนะฮะ channel ของคุณน่ะ จะดังขึ้นปะ จะดังขึ้นบ้างไหม อะไรอย่างเงี้ย
อืมน่าจะนะครับถ้า
แค่ปัจจุบันนี้ผมว่าสำหรับคุณก็ สำหรับผมนะ ดังอยู่แล้วนะมั้ง ผมว่าอย่างนั้นน่ะ
190 sub เนี่ยนะ
ผมแค่40 sub เอง นะฮะ
ผมก็ต้องทำไปเรื่อยๆแหละครับ
ให้ดังกว่าพี่เอกเลย โอเค นะฮะ แล้วก็พูดตบท้ายด้วยคำโดนๆสักคำหนึ่งครับ
ทุย ได้ครับผมเจ็ดแมวครับ
โอ้ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ ต่อไปนี้เป็นการสัมภาษณ์ของรายการ Gaming Caster นะครับ โอเคครับ นี่คือคุณเกม Gaming Caster TV นะฮะ ก็จะถามสัมภาษณ์ Interview กับเขานะฮะ ข้อที่1 ทำไมคุณถึงต้องแบบ cast เกมนะฮะ คุณมีเหตุผลอะไรในการ cast เกม
เอาง่ายๆครับก็เรื่องของผมครับ
โอเคครับ
เรื่องเรื่องของผมครับ
มันง่ายเลย
ขอโทษครับ ขอโทษครับพี่ ขอโทษครับพี่
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะฮะ ข้อที่ 2นะ และคิดว่าสิ่งที่คุณทำนี่มันดีไหม มีใครสนับสนุนไหม
เออไม่มีใครสนับสนุนครับ
อ๋อ
มีแต่คนด่าครับโอ้ยเหี้ยกับคุยเลยมันบ่นอะไรของมันอะไรอย่างงี้
Alone ใช่ไหม Alone Alone
เออ
ข้อที่3ครับ คิดว่ายอดวิวยอด sub ของคุณนี่ที่มีอยู่เนี่ย พอใจหรือเปล่าครับ
ไม่ครับ
ไม่พอใจ
มันต้องเพิ่มมาอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
อ๋อโอเคครับผมเย็ดแมว
อย่ากอบคำผมนะครับ
โอเคครับโดนใจโดนใจ
ๆเออ
สวัสดีครับพ่อองตายพ่อองตาย
เฮ้ย เอา <laughs> ไอ้เย็ดแมว
มันมาอะไรวะ
มันมาอีกแล้วไอ้พวก
ไอ้พวก
เออ
เฮ้ย
พวกกวน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว
เกรียนหัวเขียว
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อองตายสวัสดีครับ
พวกกวนประสาท
เฮ้ย
พ่อองตาย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปิดเสียงให้หมดปิดเสียงให้หมดเอาเฮ้ยเผลอปิดเสียงของคุณจูสั้น โอเคครับ ต่อไปครับข้อที่สี่ป่ะ เออเอ้ยข้อที่สี่ คิดว่าอนาคต
คอยสอนยังถามผมเลย
คิดว่าอนาคตของคุณนี่ channel จะดังขึ้นบ้างไหม
ไม่ดังครับ
ทำไมคิดในด้านลบจังเลย
โอ้อ่านใหม่เหอะเชื่อผม อ่านไหม
โอ้
อ่านใหม่ครับ
ผมอัดอยู่นะเนี่ย
อ่านใหม่ดิคลิปสองอ่ะ
จะเอาใหม่อะครับก็เป็นสีสันอย่างหนึ่งนะฮะ
เออ สีสันเลย
เป็นมุกหาแดกนะครับ
โอเคครับ
หากิน
ข้อสุดท้ายครับขอให้ผมให้คุณนี่พูดตบท้ายหน่อยไม่เอาแบบผมเย็ดแมวนะ
ผมเย็ดแมวครับ
ผมยี่เมลครับ
กูว่าแล้ว เอา
เจอครับเจอครับ
อีกอันหนึ่งครับอีกอันหนึ่งขอให้คำโดนๆให้ทุกคนแบบร้องว้าวเลยร้องว้าวว้าวเลย
กินไปดูแล้วดีกว่า
โดนโดน
ว้าว
กูว่ากูรีบปิดคลิปดีกว่าบ๊ายบายครับทุกคน
แม่นจริง โอ้ย
โอเคครับ
มุกไปหาพาเพื่อนเครียด
โอเคครับ คุณกายกายกายเกนะฮะ ก็
ไก่เก
ข้อที่หนึ่งทำไมคุณถึงแบบต้อง cast เกมด้วยครับ
หรือของกู
มึงอย่าเงียบดิเฮ้ย พี่ครับอย่าเงียบดิครับพี่ คุณพี่ เอาคุณกายเก
ไปขี้วะ
เฮ้ยคุณ
ไปขี้
พี่ไปขี้เหรอพี่ shit
อะไรอะคะ
อุ้ยถุย
เร็วสิวะ
แป๊บนึง
ซีเรียสนะเฟ้ย
โอ้โห
เอ้ยผมไม่ใช่กายผมบอกผมไม่ใช่กายผมพุซซี่
ไอ้ไก่เก
พุท ก็พุทซี่กับกายเกก็พอๆกันแหละโอเคมา
ไอ้กายเกมมันออกไปแล้ว
อ้าว
ผมตั้งชื่อล้อเลียนมันเฉย
ก็คุณพัทซี่ไม่ใช่ใช่ปะล่ะไอ้คุณ เฮ้ยชิบหายแล้วมาฉากกินทีใครวะอ๋อ
บัตรกินดี
เฮ้ยมัชชาสนใจเขาหลุ่มกว่าเราไหม
<laughs>
นี่เขาเทพ LOL เลยนะครับเนี่ยพี่ต้องดูเขาเป็นตัวอย่าง เอาแล้วมัชชะเข้ามาหน้านิ่ง
เงียบทุกคน <laughs> โอเคครับ
เต๋อฉันแซนด์วิชโพสต์ดูเดือดหลังถูกปลอมอินสตาแกรม
อะไร
<laughs>
พี่หมายถึงใครครับ
เฮ้ย คุณพัทซี่พัทซี่พัทซี่ พัทซี่ครับจะสัมภาษณ์ไหมครับคุณมัวแต่เงียบอยู่ได้ครับ
ฮะ ถามมาดิ
ก็ถาม
คุณไม่ถามผมเนี่ย
อ๋อ ยังอัดคลิปอยู่เลยนะเนี่ย
เหรอ
ข้อที่หนึ่งทำไมคุณถึงต้อง cast เกมนะครับ
อ่าฮะอยากได้เงินนะคะ
อ๋อค่ะโอเคค่ะ
<laughs>
โอเคโอเคค่ะ
เออ ค่ะ
ข้อที่สองคิดว่าเอ้ยและคิดว่าสิ่งที่คุณทำนี่มันดีหรือเปล่าครับ
ไม่ดีครับ
อ้าวแล้วมึงทำทำไมครับแล้วมึงทำทำไม
แค่พับเตียงเลย
เออไม่ดี
ข้อนี้โอ้ย
ผมก็เลยทำไง
โอ้ย สัมภาษณ์คุณนี่เหนื่อยใจ
มันทำให้คนติดเกมไงเออพอมันติดเกมนะฮะ
อ๋อ
ผู้ปกครองจะด่าไอ้มึงอ่ะเรียนก็โง่ไอ้ควาย สมองหมาพัฒนาควาย
นี่คือเอาในชีวิตจริงมาพูดเลยครับพี่
เอออย่างนี้
ข้อที่สามนะเอ้ย
มันก็เลยไม่ดี
อาจจะ
ข้อสามอะไร
อาจจะ คิดว่ายอดวิวยอด
ว่ามา
sub ที่คุณมีนี่พอใจไหม
ไม่พอต้องเพิ่มเรื่อย
อืมปั๊มใช่ไหมฮะ
ๆปั๊มทำไม
รับปั๊มมากดมากดกลับครับ
โอ้โหทุเรศมากอะนะ
ทุเรศนะทุเรศ
อย่าทำนะอย่าทำนะอย่าทำนะ
อย่าทำนะเด็กๆไม่ดีนะจ๊ะเด็กๆโอเคนะฮะ
อืม เฮ้ยบางทีผมโพส
เออข้อ
channel อย่างเงี้ยแล้วไอ้ใครไม่รู้มันมาโพสเนี่ยเอ้ย
กดกลับ
แล้วกดใช้แล้วกดกลับนะ
เออ
เรื่องรู้จะกดให้มึง
ข้อที่สี่ข้อที่สี่คิดว่าอนาคตของคุณน่ะ channel ของคุณจะดังขึ้นไหมหรือว่าจะดับลง
ดับแนว
ดังครับดังดังขึ้นเรื่อยๆดังแบบดังลั่นเลย
โอ้ดังกว่าพี่
พี่เอกยังเอ้ยอุ้ยเคยหูดังอ่ะหืม
เอกก็ต้องแอนนะไม่ใช่ละไม่ใช่นะฮะ
ดังเหมือนเปิดลำโพงนะครับนี่
เออ
เออ
ถูก
ใครก็ทำได้ทุยฮะ
ดังดังเป็นตดแตกเลยนะครับ
ข้อ <laughs> พูด ข้อที่ห้านะฮะคุณช่วยพูดตบท้ายคำโดนๆให้ทุกคนร้องว่าวเลยนะฮะ
ผมเย็ดแมวครับ
กูว่าแล้ว
ง่ายง่าย ผมทำให้ทุกคนร้องว่าว
อะไรอะไรนะ
ว้าว
ฮัจจะอะ เฮ้ยใครชักว่าววะ
ลองว่าวยัง
ใครชัก
เอ้า
ผมว่า
ว่าว
อยากลองว่าวเลย
พวกคุณต้องเอาภาพที่พี่คนหนึ่งส่งมา
ใคร
ใครว่าววะ
ให้ พวกคุณจะชอบพวกคุณดู
เออให้ตบท้ายอะตบท้ายอะ
ตบท้ายอ่ะ
ตบท้ายแล้วครับ
พูดตบท้าย
ตบตูดตัวเองนะ
ตบท้ายก็ตบท้าย
เออตบตูดตัวเองอย่างเนี้ย
เอาทุกคนอ้าวจบคลิปแล้ว
ไอ้สัส
อ่า
โอ้ปวดหัวเลย
โอเคครับ
ปวดไข่เลยแหละ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบ๊ายบายครับสำหรับโอเค